โอเคนะครับ สวัสดีทุกคนนะ วันนี้พามาดูนี่ครับ อาหารทางภาคใต้นะครับ อาหารมื้อหลักๆนะครับ เมนูหลักๆของภาคใต้เลยเนาะ มาดูนะครับ มื้อนี้นะครับของแอดมินนะครับ ก็คือจะมีน้ำพริกเนาะ น้ำพริกปักษ์ใต้นะครับ เป็นน้ำพริกที่มีส่วนผสมนะครับ คร่าวๆก็คือเป็นกะปิเนาะ กะปิ พริก มะนาวนะครับ พวกนี้เนาะ แล้วก็นี่ครับ ตรงนี้ก็เป็นแกงจืดนะครับ เป็นแกงเลียงเนาะ เขาเรียกแกงเลียงนะครับ แกงเลียงปักษ์ใต้ก็จะมีใบตำลึงนะครับ มะละกอพวกนี้เนาะ แล้วก็ใส่กะปิลงไป ใส่เกลือ ใส่น้ำตาลนะครับ ปรุงรสให้ลงตัวเนาะ แล้วก็นี่ครับ เป็นผักที่ได้จากต้นนะครับ เก็บจากต้นเนาะ นี่ก็คือมะเขือนะครับ มะเขือพวงเนาะ ภาคใต้เรียกมะเขือพวงนะครับ มันจะออกลูกเป็นพวงนะครับ แบบนี้เนาะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนาะ นี่ครับ อันนี้ก็เป็นผักน้ำนะครับ watercress หรือที่เรียกว่าผักเป็ดนะครับ อาหารทางปักษ์ใต้ก็คือจะมีน้ำพริกนะครับ หลักๆ น้ำพริกแกงเลียงนะครับ พวกนี้เนาะ แล้วก็ผักนะครับ มื้อนี้ก็มีแค่นี้นะครับ เพียงแค่เอาข้าวมาแล้วก็รับประทานกันเนาะ ใครเคยทานน้ำพริกปักษ์ใต้บ้างนะครับ หรือแกงเลียงปักษ์ใต้นะครับ ก็สามารถที่จะคอมเมนต์กันนะครับ ขอบคุณที่เข้ามาชมนะครับ